ขอสวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนศรีนาไม้ผล สวนศรีนาไม้ผลเราปลูกไม้ผลยืนต้นรวมกันไม่ต่ำกว่า 10 ชนิด และยังมีไม้ป่าเศรษฐกิจอีกด้วย ปกติเราลงคลิปทุกวันอังคารครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ วันนี้ในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดู ต้นมะฮอกกานีปลูกดินลูกรังอายุ 5 ปีครึ่งกันครับผม ตอนที่ผมถ่ายคลิปนี้คือเป็นช่วงเดือนเมษายนปี 2567 ครับผม เป็นช่วงหน้าแล้งครับ อันนี้คือดินลูกรังนะครับ ถ้าถามว่าต้นมะฮอกกานีปลูกดินลูกรังได้ไหม บอกได้เลยว่าได้ครับ แต่ความเจริญเติบโตจะไม่สู้ดินร่วนไม่ได้ครับผม ต้นมะฮอกกานีจริงๆแล้วเขาเป็นไม้แถวลุ่มป่าอเมซอนนะครับ แถวอเมริกาใต้ ถ้าถามว่ามาปลูกบ้านเราได้ไหมก็ได้ครับผม ต้นมะฮอกกานีนี้จัดเป็นไม้เนื้ออ่อนครับผม สีสันลายเนื้อไม้เขาจะสวยงามมาก ถ้าถามผมว่า ต้นมะฮอกกานีทนแล้งได้ดีไหมก็ตอบได้เลยครับว่าดีระดับหนึ่ง แต่อาจจะไม่สู้ไม้ป่าประจำประเทศไทยหรือไม้ป่าท้องถิ่นของเรานะครับ อาจจะไม่สู้พวกต้นสักต้นพะยูงต้นชิงชัง แต่ก็จะออกไปแนวละไม้คล้ายคลึงกับต้นยางนาครับผม จะถามว่าความเจริญเติบโตเท่าที่ผมดูสังเกตดูก็ถือว่าไวนะครับ ไวพอๆกับต้นยางนาเลยครับ ถ้าเปรียบเทียบดูนะครับ จะถามผมว่ารดน้ำไหมตอบได้เลยครับว่าไม่รดครับผม ปล่อยไปตามธรรมชาติได้เลยครับ สภาพก็เท่าที่คุณเห็น ก็ต้านทานแรงได้ดีครับผม นี่ก็จัดเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆจากสวนศรีนาไม้ผลที่เรานำมาฝากผู้ชมกันครับ ขอขอบคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกคนและพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอให้ผู้ชมจงมีแต่ความสุขและความเจริญสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีกันทุกคนครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกันนะครับทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อน